อ
สวัสดีครับทุกคนอ่ะแนะนำ
แม่บัวน้องจ๊อบวันนี้ มากราบพญานาคที่สถานที่เทวสถานตำบลไฮหย่องอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะคะ มาค่ะ เอฟ ซี มาเที่ยวชมกันจ้า อันนี้ข้างในนะคะข้างข้างในนี่เป็นถ้ำ
เดี๋ยวไปดูพร้อมกันนะครับ มันมีอะไรบ้างครับพี่ไปพร้อมกันนะครับผม
ข้างในมันจะไม่มีคลื่นไม่มีขึ้น
อันนี้ค่ะ
นี่เป็นถ้ำทองนะข้างใน
ครับผม
ค่ะข้างในเป็นนี้
อันนี้นะครับ
เป็นถ้ำทองนะคะ
นี่นี่ถ้ำทองข้างใน
เดี๋ยวเอาไปดูฝั่งโน้นก่อน
แล้วก็ดูนี่ก่อนแล้วเข้ามาแล้วนี่
ไป
นั่น
ติ๊กติ๊กติ๊ก ไปเดินรอบๆเลยวันนี้
มาว่ามาว่าสถานที่
เอามันก็จะไม่เหมือนแม่บัวพูดสิ
อันนี้ก็ของบ้านนะครับ
พูดได้พูดได้พูดได้
พูดได้อยู่ครับอันนี้ เห็นไหมพี่ข้าก็มาด้วย
แนะนำสถานที่นะคะแม่บัวยังไม่เคยมาแม่บัวจำไม่ได้ว่า
สวัสดีค่ะ ชื่อนะคะ
ค่ะ
ณัฐพรจิตเจริญนะคะ มากับแม่บัว
ค่ะมากับแม่บัวน้องจ๊อบ
น้องจ๊อบนะคะ ที่นี่ก็คือที่เทวสถาน บ้านไหหยองตำบลไหหยองอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะคะ
ครับผมเดี๋ยวไปดู
ค่ะเอาเราพากันดูรอบๆค่ะ
ค่ะอ่ะเชิญค่ะ
ในห้อง
อยู่ติดนะคะ อยู่ติดถนนนะคะ
ครับผม
ถนนสกล อุดรนะคะ อยู่ข้างถนนเลยนะคะ
นี่นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านบ้านแม่บัวนะมีนักท่องเที่ยวเยอะเหมือนกันนะนี่
ค่ะ
เห็นไหมครับ
ขอนะคะ
ขอนะครับผม
ขออนุญาต
ขออนุญาตนะคะ
ขออนุญาต ขอถ่ายทำเพื่อเผยแผ่
ค่ะ บารมี
ค่ะ ผู้คนจะได้รู้จักจะได้ตามมาเที่ยว
เออ เผื่อคนจะมาชมบารมีปู่นะคะขออนุญาต
ค่ะ ขออนุญาตปู่ย่า
ค่ะทางนี้ค่ะ เชิญค่ะ นี่คือในถ้ำนะคะ อ่า นี่ในถ้ำ
ค่ะ ข้างในบริเวณถ้ำค่ะ น่าเที่ยวน่าดูน่าชมมากสวยงามนะคะ ข้างบนก็มีหินงอกหินย้อยค่ะ
สามารถมาขอพรได
อ่า
้
ขอพรขอ โชคลาภ บารมีค่ะ จากปู่ย่านะคะ
อ่าทำบุญ อืม นะพอดีมองเห็น
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ
ค่ะ
ไปไปดูด้านโน้นต่อเลยจ้า
มาทางนี้ค่ะ
นี่ครับ
เชิญมาถ้ำทอง ถ้ำเบิกทรัพย์
เป็นท้องพระคลัง
ห้องท้องพระคลังค่ะ
ครับไปแม่บัว
เชิญค่ะ
แล้วทีนี้ก็จะมา
ค่ะมืดๆหน่อย
ห้อง
บัวแดงยากเลย
ถ้ำทองนะคะถ้ำน้ำทอง
ถ้ำทอง ว้าว
เป็นห้องท้องพระคลัง
โอ้โหข้างในจะเห็น
หลวงปู่
นี่คร
ท้องพระ
ค่ะ
ับ
คลังเลย
อ่ะ
เชิญค่ะแม่บัว
คุณเอามาตั้งตรงนี้แล้วก็เราก็ไปไหว้ปู่กัน
อันนี้
ครับ
อันนี้เป็น
สามารถมา
ค่ะ
ค่ะ
จังหวัดสกลนครครับผม
สามารถมาเบิกทรัพย์ได้นะคะ
โอ้ยมาถึงปู่แล้วก็
พอเบิกทรัพย์เสร็จนะคะก็จะ
อ่า ขอปรึกษาโอ้โห
นี่ค่ะ เนี่ยก็คือเขียนชื่อนามสกุล
ขอพรจากปู่มากราบไหว้ขอพรขอให้อยู่เย็นเป็นสุขมีสุขภาพแข็งแรงชีวิตครอบครัว เจ็บอย่าไข้ห้องปู่
อยู่ตรงไหนเอ่ย
อืมนี่กันตรงนี้ได้เลย
จะได้ของกลับไปเยอะๆนะครับ
ถูทั่วถูทั่ว
อ้าวข่าวเหมือนที่ถ่ายรูปเมื่อกี้นี่ครับ
หน้าปราสาท
โอ้โห
ทำทำหน้าฟังเลย
ถ่ายใหม่ได้ใช่ไหมคะ
ครับถ่ายรูปเอาเลยครับ
โอ้โห สวยมาก บอกเลยว่าสวยมาก โอ้โห
ผม
สวยมาก เฮ้ยถ่ายให้หน่อยสิ อีกคู่กับแม่บัวเนี่ย
ครับ
สวยมากแม่บัวอยู่นี่ ดูผม
อ่านี่ดึงมาไกลๆนี่
ได้ไหม
ได้ครับ นี่ครับนี่ครับนี่เสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูข้างนอกนะครับนี่ทางออกนะครับผม ด้านนอกนะมีดอกไม้ญี่ปุ่นด้วยนะครับ
แล้วก็มีอ่ามีมีห้องอีกห้องหนึ่งข้างในอ่ะเขาเรียกห้อง
องค์พระพิฆเนศค่ะ
ห้องพระพิฆเนศด้านนี้ค่ะ
อันนี้ครับผม
ด้านนี้ค่ะ คุณจ๊อบ
ฟังเนี่ยปะ
ด้านนี้พระพิฆเนศ
อันนี้ครับผมเห็นไหมสวยมากเลย เอฟ ซี
ไปแม่บัวเข้าไป
ดูสิครับ
แม่เป็นยูทูบ
คุณแม่จะได้สุขภาพแข็งแรง <laughs>
แม่ต้องเป็นยูทูบ อืมมันเป็น influ เป็นเป็น influ หรือว่าเป็น ที่แค่
บนหนึ่ง
แก ไลฟ์สด
บนสี่ อืม
ก็ ทั้งทุกช่องทาง TikTok
นิดๆหน่อยๆครับ เอฟ ซี
ติดตาม
มีแล้วใช่ไหม
ติดตามมั่ง
ตามศรัทธาเรานั่นแหละค่ะ
โอเคนะครับ ฟังไหนเออฟังดู
ฟังนี้ฟังนี้
ฟังไม่เป็นนี่
เออฟังนี้ แม่บัวน้องจ๊อบนะคะขอพร ขอช่วย
หลายช่อง
ลูกสองคน ขอพระพิฆเนศ ช่วยเหลือโปรดเมตตาชีวิตลูกสองคนรอดพ้นจากความตายนะคะไม่ว่าอยู่ สาธุ
ให้ถ่ายให้ไหมคะ
ฟังหน้าฟังนู่น ยังหน้าฟังนี่
กระซิบข้างหูได้นะคะ เนี่ย
โอเค
สามสี่
ข้างหู
หูหูหนู ต้องการอะไรกระซิบข้างหูหนูอ่ะ
อ่า
เออ เดี๋ยว ใช่ไหมคะอาจารย์อยากได้อะไรกระซิบข้างหูหนูใช่ไหม
ใช่ค่ะกระซิบหูหนู
กระซิบหูหนูเลย อยากมีโชคมีลาภอะไรก็กระซิบเลยข้าง
ใช่ฝากฝากหนูไปบอกพระพิฆเนศค่ะฝาก
ข้างหู
อ๋อฝากหนูไปบอกพระพิฆเนศ
ข้อความ ค่ะ
ค่ะ
โอเค
ฝากหนูไปบอกพระพิฆเนศ
หนู ลูกศิษย์กะเป็นยานพาหนะ
อ๋อ
ค่ะ
ของพระพิฆเนศ
ค่ะ กระซิบข้างๆหูเลย
ฟังนะ ข้างหัวเลยป่ะ
ข้างหูหนู
ข้างหูข้างนี้นี่
นั่นแหละกระซิบนี่เดี๋ยวถ่ายรูปให้
อ่า
เออข้างหูเลย
ลองดู
นี่
ลองดู
หันหน้ามาหน่อยนึงนี่กระซิบเออ อืม
ชอบตามที่บอกแล้ว อะไรหนูเป็นเพียงว่านะครับ อะไร คนดูแลนะครับ
อืมโอเค